สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการติดตั้งพวงมาลัย power แบบใช้ไฟฟ้านะครับ ของเดิมเป็นระบบ power นะครับ เวลาหมุนอยู่กับที่เนี่ยค่อนข้างหนัก แต่พอรถวิ่งไปแล้วมันก็จะเบาลงอีกนะครับ เราลองมาดูขนาดยางที่ใช้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ยาง สองสามห้าเจ็ดห้าสิบห้า อยู่นะครับ แก้มยางมันก็อยู่ประมาณหนึ่งคืบ ติดตั้ง power ไฟฟ้าไปแล้วจะช่วยได้แค่ไหน ก็เดี๋ยวลองดูตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูวิธีทำของผมกันเลยครับ เริ่มจากงัดฝาแต่ออกแล้วก็จะเห็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด หนึ่งตัวนะครับ ใต้คอพวงมาลัยเราก็จะเห็นน็อตหัวจีบอยู่สี่ตัวนะครับ สำหรับยึดตัวพวงมาลัยกับตัวเหล็กใต้คอนโซลรถ สี่ตัวนี้ขันค่อนข้างยากนะครับ ค่อยๆขัน ที่ผนัง firewall ก็จะเจอน็อตอีกสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนี้ขันไม่ยากเท่าไหร่ ถอดในห้องโดยสารเสร็จแล้วเราก็ไปถอดในห้องเครื่องต่อ ในห้องเครื่องจะมียอยหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ขันค่อนข้างยาก ตัวนี้นะครับยอยพวงมาลัยที่มันขันยากเนี่ยก็เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานเนี่ยค่อนข้างแคบ หลังจากถอดน็อตถอดปลั๊กไฟฟ้าก็สามารถดึงแกนพวงมาลัยออกมาตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็มาถอดฝาครอบบนล่างออก ตัวสวิตช์กุญแจเนี่ยมันไม่มีน็อตที่ขันได้นะครับ มันต้องเจาะออก ผมก็เลยเอาไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ถอดชุดสวิตช์ที่คอพวงมาลัยออก ที่แกนพวงมาลัยมันก็จะมีแหวนทางอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สำหรับล็อกพวงมาลัยไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถอดแหวนทางออกก็สามารถดึงแกนพวงมาลัยออกมาตรงๆได้เลยนะครับ โดยดึงออกทางด้านล่าง ดึงออกมาแล้วเนี่ยก็จะเจอบูช ตัวบูชจะทำหน้าที่ประคองแกนพวงมาลัยกับปลอกนะครับ จะมีสองตัวบนล่าง อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านล่าง ไหนๆถอดมาแล้วก็ลองดูสภาพมันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าหลวมคลอนแล้วเนี่ยก็สั่งมาเปลี่ยนซะ ตัวล็อกพวงมาลัยเนี่ยที่สวิตช์กุญแจมันก็จะมีเดือยเสียบที่แกน ก็คือมันเสียบที่ร่องนี้นะครับ ไปได้ชุดแกนพวงมาลัยอีกหนึ่งชุดนะครับ มาจากกลุ่มคนรักคาริเบียน ก็เลยเอามาเป็นสแปร์ได้นะครับ ที่ต้องมีเพิ่มก็คือตัวบูชแกนพวงมาลัยนี่แหละครับ เวลาเราตัดให้มันสั้นลงแล้วเนี่ย มันจะได้ประคองแกนพวงมาลัยไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดตัวปลอกให้มันสั้นลงนะครับ เราก็เลยต้องหาบูชแกนพวงมาลัยเพิ่ม จากตอนแรกเนี่ยที่ปลอกแกนพวงมาลัยมันเป็นชิ้นเดียวนะครับ มันก็เลยมีแค่สองตัวบนล่าง ทีนี้พอปลอกแกนพวงมาลัยมันมีสองชิ้นแล้วเนี่ย พอเราตัดแยกจากกันนะครับ เพื่อให้มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงกลาง ตัวบูชแกนเนี่ยมันก็เลยต้องมีประมาณสี่ตัว ตำแหน่งของบูชก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นชุด power ไฟฟ้า ซึ่งผมหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยเป็นของนิสสัน ซึ่งน่าจะเป็นนิสสันคิวนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ทำให้ทำงานง่ายขึ้น เราต้องทำให้ของชุดนี้นะครับ มันมาอยู่ในแกนเดียวกันให้ได้ ซึ่งวิธีการทำของแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ของผมเริ่มจากตัดแกนพวงมาลัยที่ได้มากับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งแกนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตัดเชื่อมกับตัวแกนพวงมาลัยเดิมติดรถนะครับ ลองทำท่าวางอุปกรณ์ต่างๆไว้ก่อนนะครับ เราจะได้กะถูกว่าตำแหน่งของแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน ปลอกพวงมาลัยเดิมนะครับที่ต้องตัดออก ตัวนี้ก็ใส่บูชหนึ่งตัวนะครับ วางตำแหน่งของแกนพวงมาลัยตัวใหม่นะครับ แล้วลองเทียบดูว่าเราควรที่จะเชื่อมตรงจุดไหน ตอนนี้ก็เป็นวิศวกะกันไปก่อนนะครับ ประกอบแกนพวงมาลัยเดิมเพื่อวางตำแหน่งของตัวแหวนล็อกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้พวงมาลัยไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เชื่อมเสร็จแล้วก็ลองมาประกอบดูนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูว่ามันคล่องหรือเปล่า มันจะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็วางตำแหน่งสำหรับตัดเชื่อมแกนพวงมาลัยใหม่นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ไปประกอบที่ตัวรถเพื่อหาตำแหน่งของตัววางการวางมอเตอร์นะครับ เรามาวางตำแหน่งสำหรับการตัดปลอกของพวงมาลัยชุดใหม่ ตัวนี้เนี่ยเวลาก่อนตัดเราควรที่จะหาอะไรคลุมให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเศษเจียที่เราตัดเนี่ยมันเข้าไปได้ ตัวแกนที่เราเชื่อมเสร็จแล้วก็ต้องตัดด้วยนะครับ วัดระยะการตัดเนี่ยคือกะให้มันไปชนกับแกนของพวงมาลัยใหม่พอดีนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ลองมาประกอบกันดูนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ชุดนี้พอดันเข้าไปสุดแล้วเนี่ยระวังตัวตูดมอเตอร์มันไปติดตู้แอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องทำให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้ สั้นไปก็ไปติดเหล็กที่ใต้คอนโซลอีก เอาเหล็กแผ่นมาทำโครงยึดกับตัวแกนพวงมาลัยเดิมนะครับ อันนี้บางร้านเขาก็เชื่อมติดกันไปเลย แต่ผมไม่เชื่อมติดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันถอดได้ ถอดเปลี่ยนบูชได้นะครับ ทำขายึดเข้าไปหารูเดิมติดรถนะครับ ของผมใช้เหล็กแผ่นสี่มิล พอดีมันมีติดบ้านอยู่นะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรูที่สำหรับขายึดตัวใหม่เนี่ยผมเจาะให้มันใหญ่ขึ้น เวลาใส่น็อตมันก็จะได้ขยับหารูน็อตง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแกนพวงมาลัยที่เราต้องออกแบบในการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปประกอบที่ตัวรถนะครับ เพื่อดูว่ามันติดขัดตรงไหนบ้างหรือเปล่า แล้วก็ใส่ตัวแกนพวงมาลัยตัวด้านขาออกด้วยนะครับ จะได้ดูว่ามันติดขาเบรกไหม ดูตำแหน่งตูดมอเตอร์ด้วยนะครับว่ามันติดตู้แอร์ไหม เสร็จแล้วก็ถอดมาทำสีนะครับ แล้วก็เอาไปประกอบอีกทีหนึ่ง ตอนประกอบชุดนี้ก็คือประกอบแกนพวงมาลัยให้เสร็จไปเลยนะครับ ชุดคอด้านบนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่พวงมาลัยที่ยังไม่ได้ใส่ อันนี้เป็นชุดมอเตอร์ที่ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาตัดปลอกแกนพวงมาลัยตัวล่างนะครับ เพื่อให้มันสั้นลง เราก็เอาบูชมาใส่ หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกนพวงมาลัยก็จะโผล่ออกมา แล้วก็เอาไปประกอบที่ตัวรถ ตอนประกอบเนี่ยเราก็เสียบแกนพวงมาลัยของตัวใหม่กับตัวเก่าเข้าด้วยกันนะครับ ลองหมุนดูนะครับว่าหมุนคล่องหรือเปล่า แล้วก็ทำการขีดตำแหน่งสำหรับการเชื่อมไว้ด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมถอดบูชด้านในออกนะครับ เพราะว่าตัวแกนเนี่ยมันเอียงนิดนึง อันนี้เป็นการเสียบแกนใหม่กับแกนเก่าเข้าด้วยกันนะครับ แกนเก่าเนี่ยขนาดมันพอดีกับรูของแกนใหม่พอดี ส่วนเส้นที่เห็นขีดๆนั่นคือเรามาร์กตำแหน่งไว้ในรถแล้วนะครับ เราต้องเชื่อมระยะนี้ หลังจากเชื่อมทำสีเสร็จแล้วก็ไปประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็มาประกอบยอยพวงมาลัยในห้องเครื่อง อันนี้เป็นชุดสายไฟที่เราต้องทำนะครับ แดงดำคือบวกลบ ส่วนตัวขวาเนี่ยเราใช้แต่เส้นสีเหลืองเส้นเดียวนะครับ ต่อกับสวิตช์ IG เวลาบิดสวิตช์กุญแจไฟเข้าสีเหลือง อันนี้ตำแหน่งการวางกล่อง control นะครับ เดินไฟเสร็จแล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลองดูกันเลยว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ มือเดียวเลี้ยวได้สบายแล้วนะครับ ลองปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ รอสักพักหนึ่งมันจะมีเสียงแต๊ก ก็คือตอกกล่องมันจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูว่ามันจะหนัก แล้วก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจอีกทีหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งก็จะมีเสียงแต๊กเช่นเดิม ทีนี้กล่องทำงานเสร็จแล้วเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบาแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปต่อไปจะเป็นการทำอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ